นะครับ อาการ U12 นะครับ นี่ครับที่ลูกค้าเขียนไว้ มันจะมีน็อตอยู่ข้างหลังนะครับสองตัว ถอดน็อตออกเลยครับ ก็ดันขึ้นนะครับ นี่ครับ จะหลุดออกมาเลย นะครับ แล้วก็จะมีน็อตอยู่นี่อีกสองตัวครับเนี่ยน็อตสองตัว เดี๋ยวพามาดูครับผม นะครับ ด้านหลัง เครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ครับ U12 สิ่งที่ตรวจเจอก็คือ เหมือนจะ ไอ้นี่ นะครับ limit switch ตรงนี้ครับผม นะครับ มีปัญหา เหมือนจะหักครับผมนี่ เหมือนจะหัก ไม่ลงล็อกครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อตรงตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วจะลองเปิดเครื่องดูครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผมแป๊บหนึ่งครับผม ครับ หลังจากที่ ถอดแจ็คออกมานะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสายนี้ครับ ต่อคอมกับแจ็คนี่ครับแป๊บหนึ่งครับผมต่อคอมก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ครับ หลังจากที่ต่อคอมไปเรียบร้อยนะครับนี่ครับ นะครับ ทดลองใช้ก่อนนะครับ ว่าจะหายหรือเปล่าครับ อาการ U12 ครับผม เดี๋ยวเราลองมาลองเสียบปลั๊กเดินเครื่องใหม่อีกรอบครับผม นี่ครับ มันก็จะค้างโปรแกรมเก่าอยู่ครับ โปรแกรมของการปั่นแห้งอยู่ครับ เพราะผมกดสั่งปั่นแห้งไว้ ถ้าปั่นแห้งได้ไม่ขึ้น U12 ก็แสดงว่าเป็นที่ limit switch ตัวนี้ครับผม โอเคครับ ปั่นแห้งได้แล้วครับ สรุปเลยครับ U12 เป็นที่สวิตช์ครับผม เราก็ไปหาซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนเองได้ครับสำหรับคนที่อยากทำเองครับผม นี่ครับจบงานแล้วครับ อาการ U12 ครับผม ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับผม